สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยใบงานเนาะที่ให้กับนักเรียนไปนะคะ เตรียมใบงานมาขึ้นมาได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง กรณีสองแรงที่กระทำกับวัตถุไปในทิศทางไหน ตอบว่าไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โดยวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาแรงลัพธ์ได้ห้าสิบนิวตัน ข้อที่สอง สองแรงกระทำกับวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ วัตถุเคลื่อนที่ไปทางไหน ตอบว่าไปทางขวา แรงลัพธ์เป็นสามสิบนิวตัน เกิดจากเอาห้าสิบลบกับยี่สิบนั่นเองนะคะ ได้สามสิบนิวตัน ต่อไปกรณีที่สาม สองแรงกระทำกับวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม วัตถุเคลื่อนที่ไปทางไหน ตอบศูนย์ใช่ไหม ดังนั้นก็คือไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ ตอบแรงลัพธ์คือศูนย์นิวตัน เอาสี่สิบลบกับสี่สิบนั่นเอง ในตอนที่สองนะคะ ข้อที่หนึ่ง แรงลัพธ์เป็นเท่าไหร่ ก็เป็นแรงไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหม ก็เอาห้าบวกห้าเป็นสิบนิวตัน วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา ข้อที่สอง คนละทิศทางเลย หรือว่าทิศทางตรงกันข้าม เอาเจ็ดมาลบห้าได้สองนิวตัน วัตถุเคลื่อนที่ไปทางไหนคะ ทางที่มากกว่า นั่นก็คือทางซ้าย ข้อที่สาม แรงลัพธ์เป็นเท่าไหร่ เอาหกมาลบหกเป็นศูนย์ เพราะว่าเขาเคลื่อนที่ไปคนละทิศทางก็เอามาลบกันนะคะ ถ้าเป็นศูนย์ก็คือวัตถุไม่เคลื่อนที่ และข้อที่สี่นะคะ แรงลัพธ์เป็นเท่าไหร่ แปดลบสองเป็นหกนิวตัน วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา นั่นก็คือทิศที่มีมากกว่านั่นเองค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของแรงเสียดทานและผลของแรงเสียดทานนะคะ อ่า นักเรียนพอจะรู้จักแรงเสียดทานไหมคะ อ่า เรามาทบทวนเรื่องของแรงก่อนเนาะ แรงคือสิ่งที่สามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนการเคลื่อนที่ได้นะคะ ส่วนแรงเสียดทานก็คือแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองค่ะ สังเกตจากภาพนะคะที่นักเรียนวิ่งบนทรายกับนักเรียนวิ่งบนผิวดินเรียบ ให้นักเรียนสังเกตตัวเองก็ได้นะคะ ว่ารู้สึกยังไงเวลาวิ่งบนทรายกับวิ่งบนผิวเรียบ วิ่งบนบนทรายจะรู้สึกว่าวิ่งได้อ่าไม่ถนัดใช่ไหมคะ หรือว่าวิ่งได้ช้ากว่าวิ่งบนผิวเรียบ นั่นเกิดจากการเคลื่อนที่ที่มีแรงต้านนะคะ แรงต้านนั้นก็คือแรงเสียดทานนะคะ บนทรายจะมีแรงเสียดทานมากกว่าบนพื้นผิวเรียบนั่นเอง แรงเสียดทานเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ เมื่อวัตถุสองชนิดมาเสียดสีกัน วัตถุที่เคลื่อนที่ไปบนพื้นผิวขรุขระจะมีแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นมากกว่าวัตถุที่เคลื่อนที่บนพื้นผิวเรียบนะคะ การที่วัตถุหนึ่งเลื่อนไถลไปบนพื้นผิว จะมีแรงอย่างหนึ่งเกิดขึ้น แรงนี้จะต้านทานไม่ให้วัตถุเกิดการเลื่อนไถล เราเรียกแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนี้ว่าแรงเสียดทาน แรงเสียดทานทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดการเคลื่อนที่ แรงเสียดทานมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นผิวเสมอนะคะ ยกตัวอย่างรูปแรกเป็นรูปของหนังสือเนาะ อ่า เคลื่อนที่ไปด้านหน้าเนาะ แต่แรงเสียดทานจะเคลื่อนที่ไปด้านหลังใช่ไหม อันนี้เป็นการเปรียบเทียบภาพการเลื่อนไถลของหนังสือบนพื้นผิวเรียบได้เร็วกว่าหนังสือที่เลื่อนไถลบนพื้นผิวขรุขระ อ่า จึงสรุปได้ว่าวัตถุที่มีพื้นผิวขรุขระทำให้เกิดแรงเสียดทานมากกว่าวัตถุที่มีพื้นผิวเรียบ พื้นผิวที่ขรุขระมีการเสียดสีระหว่างกันและกันมาก จึงมีแรงเสียดทานที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุเกิดขึ้น การที่พื้นผิวเรียบทำให้มีการเสียดสีระหว่างกันและกันน้อยลง จะช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ง่ายขึ้น นักเรียนรู้จักแรงเสียดทานแล้วนะคะ ต่อไปมาดูประโยชน์ของมันบ้าง แรงเสียดทานมีประโยชน์อะไร ก็คือแรงเสียดทานทำให้เราไม่ลื่นไถลเวลาวิ่งบนผิวพื้นผิวต่างๆ เนาะ การใส่รองเท้านะคะ รองเท้าก็ช่วยเพิ่มแรงเสียดทานไม่ให้ลื่นล้ม การวิ่งเท้าเปล่าจะทำให้เกิดมีแรงเสียดทานน้อยก็อาจจะล้มได้ ล้อรถจักรยานมีดอกยางช่วยให้รถจักรยานเกาะบนถนนได้ไม่ลื่นไถล ถ้าล้อสึกกร่อนทำให้ลดแรงเสียดทานเวลาถีบจักรยานแล้วก็จะลื่นไถลได้ง่ายขึ้นนะคะ มีอะไรอีกคะในชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนลองยกตัวอย่างดูนะคะ ล้อรถจักรยานมีเบรกเป็นอุปกรณ์ห้ามล้อ นักเรียนคิดว่าเบรกช่วยลดหรือเพิ่มแรงเสียดทานให้ล้อจักรยาน นักเรียนคิดว่าเพิ่มหรือลดคะ ต้องเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานใช่ไหมคะ แรงเสียดทานทำให้เกิดผลดี เช่น ช่วยในการเดินไม่ให้ลื่นไถล ช่วยหยุดรถที่กำลังเคลื่อนที่ ช่วยในการหยิบจับสิ่งของไม่ให้ลื่นไหลตกลงมา ช่วยให้มีดไม่ลื่นบาดมือเมื่อตัดหรือหั่นของ แรงเสียดทานบางอย่างทำให้เกิดผลเสีย เช่นพื้นรองเท้าที่ใช้นานๆแล้วจะสึก หรือล้อรถที่ใช้นานๆแล้วก็จะสึก ไม่มีดอกยางหรือฟันเฟืองเครื่องรถยนต์สึกกร่อน อ่า อันนี้คือประโยชน์ของแรงเสียดทานนะคะ เอามาดูรูปแรก เด็กว่ายน้ำเพื่อเคลื่อนที่ไปในน้ำ ต้องออกแรงต้านแรงเสียดทานของน้ำ เห็นไหมคะ ว่าการว่ายน้ำมันเป็นการออกกำลังกายใช่ไหม อ่า ทำไมถึงออกกำลังกาย เนื่องจากว่าน้ำเกิดแรงต้านกับร่างกายของเรา ทำให้เราต้องใช้แรงเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นประโยชน์ในการออกกำลังกายได้นะคะ แรงเสียดทานระหว่างมือกับผิวของแก้วน้ำ ถ้าหากว่าไม่มีแรงเสียดทาน เราก็จะลื่นเนาะ อ่า ลื่นได้ยังไง ยกตัวอย่างเช่น อ่า นักเรียนมือเปียก อ่า เป็นการลดแรงเสียดทานแล้ว หรือจับสไลด์น้ำยาล้างจาน พอเราจับปุ๊บ มันเป็นการลดแรงเสียดทานใช่ไหมคะ เวลาเราไปจับมันเกิดการลื่น เราสามารถจับแก้วอยู่ไหมคะ ไม่อยู่ก็แก้วก็จะตกแตก อ่า ดังนั้นแรงเสียดทานมีประโยชน์นะคะ ช่วยให้เราจับวัตถุต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ทำไมฝาขวดน้ำ ถึงต้องมีรอยหยัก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  นักเรียนเคยสังเกตไหม ทำไมฝาขวดน้ำไม่เป็นกลมๆเรียบๆ เนื่องจากว่าแรงเสียดทานที่เป็นแบบขรุขระตรงนั้นนะคะ ผิวที่ขรุขระตรงนั้นจะเป็นตัวเพิ่มแรงเสียดทานเนาะ ทำให้เราสามารถเปิดฝาขวดน้ำได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เห็นไหมคะ นี่คือประโยชน์ของแรงเสียดทานนะคะ รูปต่อไปเป็นรูปของ อ่า ไฟแช็ก หรือว่าที่จุด ฉุดไม้ขีดไฟนะคะ อันนี้แรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวกับขากล่องไม้ขีดไฟเนาะ ทำให้จุดติดไฟได้ หรือแรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวของโต๊ะกับหนังสือ ทำให้หนังสือไม่ลื่นตกลงมานะคะ อ่า ต่อไป ลูกล้อช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้เลื่อนเก้าอี้ได้สะดวก ปกติแล้ว เก้าอี้ของเราไม่มีล้อ เราก็จะลากไปลากมาจะดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตใช่ไหมคะ แล้วก็ลากยากด้วยเนาะ แต่ถ้ามีล้อปุ๊บเป็นยังไง สบายขึ้นลื่นไถลได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นการลดแรงเสียดทานนะคะ อีกภาพหนึ่งก็คือประตูเนาะ ประตูที่ มันเสียงดังนะคะ เกิดจากแรงเสียดทานนั่นเอง ส่วนน้ำมันหล่อลื่นที่ใส่เข้าไปจะเป็นการช่วยลดแรงเสียดทาน ให้บานประตูมันไม่ฝืดหรือไม่เสียงดังนะคะ ต่อไป อ่า พื้นผิวถนนคอนกรีตหยาบช่วยเพิ่มแรงเสียดทานที่ล้อรถ อ่า ทำให้การเคลื่อนที่เป็นยังไง ไม่ลื่นไถลนั่นเอง ถ้ามีฝนตกหนักเลย หรือว่าถนนเป็นถนนเก่า เปอร์เซ็นต์ที่รถจะเสียหลักมีเยอะไหมคะ เนื่องจากไม่มีแรงเสียดทาน หรือว่ามีแรงเสียดทานที่น้อยอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ อีกภาพหนึ่งแรงเสียดทานระหว่างผิวรองเท้าที่ขรุขระกับพื้นผิวสนามบาสเกตบอล ช่วยให้ผู้เล่นไม่ลื่นล้มได้ง่ายขึ้น อ่า อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของแรงเสียดทานเช่นเดียวกัน ที่จริงแรงเสียดทานมีอยู่ในรอบตัวเรานะคะ นักเรียนลองสังเกตหาได้เลย สรุปก็คือแรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างการเคลื่อนที่ของวัตถุหรือการทำงานต่างๆ แรงเสียดทานบางอย่างช่วยให้เกิดผลดีและบางอย่างก็ช่วยให้เกิดผลเสีย เราจึงต้องเพิ่มหรือมีการลดแรงเสียดทานให้เหมาะสมหรือให้เกิดประโยชน์นะคะ อ่า และลดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อุปกรณ์บางชนิดนะคะ มีแรงเสียดทานทำให้เกิดการฝืดไม่ลื่นไหลง่าย เช่น ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ต่างๆ ต้องลดแรงเสียดทานเพื่อไม่ให้เกิดการสึกหรอหรือเสื่อมสภาพเร็วขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรงเสียดทานนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานนั่นก็คือพื้นผิวเนาะ พื้นผิวขรุขระหรือพื้นผิวเรียบ ลักษณะของพื้นผิวสัมผัสนะคะ พื้นผิวที่มีลักษณะขรุขระจะเกิดแรงเสียดทานมากกว่าพื้นผิวเรียบ ต่อไป น้ำหนักของวัตถุนะคะ น้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น น้ำหนักหรือแรงกดที่มากจะเกิดแรงเสียดทานที่มากกว่านั่นเองค่ะ มาดูคำถามเล่นๆกันนะคะ A หรือ B เกิดแรงเสียดทานมากกว่า นักเรียนจะตอบอะไรดีเอ่ย A หรือ B ดีคะ ครูให้นักเรียนคิดก่อนนะคะ ติ๊กตอก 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 อ่า หาคำตอบได้แล้วใช่ไหม คุณครูจะเฉลยแล้วนะ นั่นก็คือ B นั่นเองนะคะ ที่เกิดแรงเสียดทานมากกว่า อ่า ต่อไปคุณครูมีคำถามนะคะ จะถามนักเรียนอีกหนึ่งคำถาม A หรือ B เกิดแรงเสียดทานมากกว่า อันนี้ตอบอะไรดีคะ ติ๊กตอก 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 ลองคิดดูซิว่า A หรือ B เกิดแรงเสียดทานมากกว่ากัน อันนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหม ครูเพิ่งสรุปไปนะคะ นั่นก็คือ B นั่นเองนะคะ อ่า แล้วคุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนไปทำด้วยนะคะ อันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะปริ้นออกมาทำได้เลย หรือเขียนแค่คำถามนะคะ แล้วก็ตอบเลยนะคะ อันนี้ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนบอกว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียของแรงเสียดทาน ข้อที่หนึ่ง รองเท้าฟุตบอลหรือรองเท้าสตั๊ดนะคะ เป็นข้อดีหรือข้อเสียนักเรียนก็ใส่มา แค่นี้เองง่ายๆนะคะ สามารถทำลงในสมุดก็ได้ หรือนักเรียนจะปริ้นออกมาก็ได้นะคะ มีทั้งหมด สิบห้า ข้อด้วยกัน เดี๋ยววันเสาร์คุณครูจะมาเฉลยให้กับนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ